เปิด 6 สาวงามตัวเต็ง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เปิด 6 สาวงามตัวเต็งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากในการประกวด มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 นั่นเอง ซึ่งมีการจัดงานขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซีย พร้อมกับสาวงามจาก 68 ประเทศที่มารวมตัวการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับคุณผู้ชม คนแรกอิงฟ้าวราหะ ซึ่งเป็นสาวงามตัวแทนจากประเทศไทย ซึ่งเราต้องพูดถึงอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นอันดับตัวท็อป อายุเพียง 26 ปี ส่วนสูงของเธอ 170 เซนติเมตร นอกจากตัวเธอจะมีแฟนคลับในประเทศแล้ว เธอยังมีแฟนคลับต่างชาติเพิ่มอีกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งสังเกตจากสถิติในการเก็บตัว และก็มักจะได้รับการโหวตในทุกโชว์ของเธอเลยนั่นเอง ซึ่งเธอมีความสามารถหลากหลายด้าน ทั้งร้องได้เต้นได้ ซึ่งคาดว่าปีนี้อิงฟ้าน่าจะมีโอกาสลุ้นมงมากที่สุด และเธออาจจะเข้า1ในท็อป 5 อย่างแน่นอน 2. อิซาเบล่า เมนิน อีกหนึ่งสาวงามที่โพลหลายสำนักต้องยกให้เธอเป็นตัวเก่งหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสาวอิซาเบล่า มิสแกรนด์บราซิล 2022 เธอเป็นลูกครึ่งบราซิลอิตาเลียนวัย 26 ปี ส่วนสูง 178 เซนติเมตรนั่นเอง ด้วยเธอนั้นมีลักษณะท่าทางการเดินที่โดดเด่น ตั้งแต่เข้ากองประกวดมา เธอสวยทุกวันแบบไม่มีแผ่วเลย สะกดแฟนนางงามได้ทั่วโลกเลยทีเดียว เธอจบปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์ จบปริญญาโทด้านการเงิน ซึ่งเธอพูดได้ถึง 4 ภาษาด้วยกัน ซึ่งปัจจุบันเธอคือผู้ก่อตั้งมียอนโปรเจกต์ ซึ่งเป็นโปรเจกต์สนับสนุนผู้พิการอีกด้วย ครบเครื่องมากเลยจริงๆนะครับคุณผู้ชม 3. มาเรนา เบคโควา ซึ่งเธอเป็นมิสแกรนด์ของเช็กรีพับลิกนั่นเอง ซึ่งเธอมีรูปร่างหน้าตาที่สะสวยด้วยวัยเพียง 23 ปี ส่วนสูง 180 เซนติเมตร สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีทางด้านของจิตวิทยาและศึกษาปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกา ปัจจุบันเธอเป็นครูสอนโยคะ นักเขียน นางแบบ ซึ่งเธอสวยเก่งแบบนี้แฟนๆนางงามบอกเลยว่าเธอต้องได้รับรางวัลกลับไปประเทศเธออย่างแน่นอนนะครับ 4. ออกโซนา ริเวล่า เธอมีสตอรี่ที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ซึ่งเธอมาด้วยความสวยของเธอสำหรับมิสแกรนด์ของปัวโตริโก เธออายุ 27 ปี ส่วนสูง 175 เซนติเมตร เธอพูดได้ถึง 3 ภาษา คือภาษาอังกฤษ รัสเซีย สเปน เธอเรียนจบปริญญาตรีด้านการตลาดและการโฆษณา ปัจจุบันเธอเป็นนางแบบมืออาชีพ ภายใต้สังกัดในสหรัฐอเมริกานั่นเอง ซึ่งการที่เธอได้มาประกวดในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนประเทศที่มอบชีวิตในวัยเด็กของเธอนั่นเองนะครับ ต่อมาคนที่ 5 แอนนิน่า โจรี มิสแกรนด์อินโดนีเซีย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาวงามที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เพราะนอกจากที่จะเป็นตัวแทนเจ้าภาพในการจัดประกวด มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 แล้ว ต้องยอมรับเลยว่าสายสะพายของอินโดนีเซีย เป็นประเทศที่แข็งแกร่งมากบนเวทีมิสแกรนด์ซึ่งสังเกตดูว่าหลายปีนางงามจากอินโดนีเซียสามารถที่จะเข้ารอบลึกๆในมิสแกรนด์มาแล้วทุกๆปี ซึ่งเธอคนนี้อายุเพียง 20 ปี มาพร้อมกับความสูง 182 เซนติเมตร ปัจจุบันเธอเป็นนางแบบด้วยความสวยที่น่าทึ่งของเธอทำให้ทุกคนมองว่าเธอน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจะได้มงเช่นกัน และคนสุดท้ายที่พูดถึงไม่ได้ก็คือพีชวอร์ที่เป็นอีกหนึ่งสาวงามที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม กับสาวงามจากกัมพูชา วัยเพียง 25 ปี ส่วนสูง 175 เซนติเมตร เป็นที่น่าจับตามองเพราะเธอมีรูปร่างหน้าตาที่สวยสง่าและผลงานดีมากๆในรอบห้องดำ ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับกรรมการมาแล้ว จากการที่เธอพูดภาษาอังกฤษที่คล่องแคล่วของเธอและมีเสน่ห์มากๆ ซึ่งต้องรอดูกันเลยนะครับว่าเธอสามารถที่จะนำสายสะพายประเทศของเธอไปคว้ามงกุฎได้สำเร็จหรือไม่